สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนโหลดเกม พับจีใส่กรอกนะครับ ใน iOS นะจ๊ะ มันเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะ มันจะอ่านง่ายกว่าภาษาจีน เยอะเลยแหละ ขั้นตอนที่1นะครับ ขั้นตอนที่1เข้าไปใน Play Store นะครับ กดเข้าไปที่ Account ของเรานะครับ กดเข้าไปที่ชื่อเรานะครับ ก็จะเห็นประเทศ ภูมิภาคนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ กดเปลี่ยนประเทศหรือภูมิภาคนะครับ หาประเทศ สิงคโปร์นะครับ สิงคโปร์นะ สิงคโปร์ครับเราจะเรียนเซิร์ฟสิงคโปร์นะครับ มันจะเป็นภาษาอังกฤษ กดยินยอมเลยครับ แล้วก็ยินยอมอีกทีครับ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มันจะเป็นวิธีการชำระเงินเรากด NONE นะครับเห็นมัน not no นะครับ ไม่ต้องเอานะ เราไม่ชำระเงินนะครับ แล้วก็ใส่ <coughs> อันนี้นะครับ 4ช่องนี้นะครับ ภาษาอังกฤษแล้วกัน พิมพ์ไปเลยนะครับ อะไรก็ได้นะครับ 2ช่องนี้อะไรก็ได้นะครับ อันนี้เป็นตัวเลขนะครับ มันเป็นรหัสไปรษณีย์นะครับ โอเคนะครับ
มาเรายังไง
อย่าปาก ใส่เลยนะครับ โอเคแล้วกดถัดไปนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ จะเป็นเวอร์ชันสิงคโปร์นะครับ เราก็ search หาเลยครับ นะครับ <coughs> นี่ไงครับ จะเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้ผมโหลดแล้วนะครับ โหลดแล้วนะ แค่นี้ครับ ง่ายๆ มันอ่านง่ายกว่าภาษาจีนเยอะ